สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับวันนี้ผมมาแนะนำให้รู้จักกับ Bitazza นะครับเว็บเชงนะครับอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่ ผมได้มาซื้อเหรียญเพื่อเก็บสะสมนะครับและก็เพื่อลงทุนและก็เทรดด้วยเนาะนะครับมีทั้งเหรียญ One Inc เหรียญ SLP เหรียญ AC เนาะนะครับหลายๆเหรียญเนาะเวนโลเหรียญลูนเหรียญเค้กนะแล้วก็เหรียญหมาชิบะด้วยเนาะนะครับเหรียญเวทเหรียญ เอดามาติกเนาะนะครับเหรียญด็อกคอยเหรียญลูน่าเหรียญโซโลนาโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม หลายๆกระดานเทรดบางเหรียญก็ไม่มีเนาะนะครับ ก็มาแนะนำให้รู้จักเนาะนะครับผมก็ลองเข้าไปสมัครแล้วก็ลองเก็บสะสมเหรียญไว้เก็งกำไรดูนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืม ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนะครับผมกับเว็บ Bitazza นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของงานออนไลน์นะครับผมวันนี้จันโทแคริเทสนะครับจันโท โซล่าเซลนะฮะก็จะมา สมัครลงทะเบียนกับ Bitazza นะครับผม ลงทะเบียนสมัคร โปรแกรมเทรดอีกหนึ่งกระดานเทรดนะครับ ช่องแรกเนี่ยเขาให้ใส่อีเมลนะฮะผมก็ใส่อีเมลเรียบร้อยนะครับผมช่องที่2เนี่ยก็เป็นรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็กรอกไปเลยนะฮะ8ตัวก็ได้เนาะนะครับผม นะครับพอกรอกรหัสเรียบร้อยนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งตัวเลขเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มากดลงทะเบียนเลยนะครับผม เดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับ กำลังดำเนินการนะครับผม โอเคนะครับเราส่งอีเมลไปให้เพื่อยืนยันเพื่อเริ่มใช้งานแล้วนะครับผม นะครับพอเข้ามาอีเมลนะครับเขาก็บอกว่า Bitazza เนี่ยยืนยัน Account นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Bitazza นะครับยินดีด้วยนะครับ Account นี้เราก็มากดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช่ไหม เนี่ยยืนยัน Account นะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็ กด เขาก็จะนำพาไปที่เว็บไซต์นะครับเพื่อที่เข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้ เราอยากจะใช้นะครับเนี่ยเขาก็บอกว่า verify successfully นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เราอยากจะใช้แบบเวอร์ชัน Android เนาะนะครับผมก็ดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลด ทาง Google Play นะครับผมก็ติดตั้งเลยนะฮะแล้วก็มาติดตั้ง ผ่าน Android นะครับใช้แบบ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผมรอเว็บขึ้นมาสักครู่นะฮะผ่าน Google Play นะฮะ รอระบบนะฮะแล้วเปิดเลยนะครับผมแล้วก็ไปคลิกเปิดนะครับ เนี่ยหน้าตา Bitazza ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็เข้าสู่ระบบนะครับเพื่อที่จะไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ล็อกอินตรงนี้นะฮะ ล็อกอินนะครับผม ก็อีเมลเรานะครับผมแล้วก็ password นะฮะ password ที่เรา ออกสมัครไว้นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับผม ก็บันทึกนะครับผม อันนี้ก็ใส่รหัสลับเนาะนะครับผม ทีนี้ก็ มาอันนี้คือเงื่อนไขของเขานะครับผมแล้วก็กดนะครับผม ตรงนี้ก็มากดเงื่อนไขของเขานะครับเป็นภาษาไทยเนาะนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็มาอัปโหลดนะครับบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายรูปตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมถ่ายรูปเนาะนะครับอนุญาตนะฮะ นะครับขั้นตอนนี้เราก็ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับด้านหน้าเท่านั้นเนาะนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆไปจนจบนะฮะ ก็เป็นการสมัครที่ง่ายนะครับผมแล้วก็ ยืนยันตัวตนก็ไม่นานนะครับแล้วเราก็มาเทรดกันเนาะนะครับกับ Bitazza นะครับExchange ใหม่นะครับผมที่ผมสมัครในวันนี้ ขอบพระคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา อัปเดตกันในเรื่องของการจะไปซื้อเหรียญหรือว่าไปเทรดเหรียญในแอปนี้นะครับ Bitazza ครับสวัสดีครับ